ฉันกระโดดผิดเฮ้ยน้องทานอย่าทำพี่
ที่ดีคือไอจีเรานะ
อย่าทำพี่อย่าทำพี่
กินข้าวก่อนครับ
น้องทานทำพี่ทำไม
แคนแคน55
แขนหนอ
มีแต่คนแค้น
ไป ไป ทันกู
ติปางใด
ไป ไป ใครล่ะเมื่อกี้ใครอ่ะ ทัน
สำหรับใครที่อยากมาเล่นสร้างห้องกับพี่พาย กดลิงก์ดาวน์โหลดเกม Eggy Party หน้าโปรไฟล์ TikTok กดติดตามช่องพี่พายไว้ด้วย แล้วมาเจอกันที่หน้า stream นะครับ